ฮัลโหลนะ
Hello.
โอลิเวียอะไร
Olivia, welcome to Olivia Channel. Ni Channel. Welcome. Welcome.
จากที่เขากินกันอยู่สงบสงบเราจะบอกว่ามันเป็นร้านที่แบบร้านลับนะทุกคนเพราะเขาไม่มีการโปรโมทไม่มีโซเชียลไม่มีอะไรทางนั้นเลยอ๋อฮอลคาเฟ่ เปลี่ยนชื่อให้เขาตลอดกินแครอทอีกแล้วเหรอ
มันดูเหนื่อยเหนื่อยไว้ตัวเนี้ย
ขนร่วงหรือว่า
ตัวนี้มันดูเหนื่อยอ่ะ เอาเว้นเอาไหม
No. Welcome to Olivia Sydney Channel. Ni Channel.
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ใน Big Mountain.
ประเทศอะไรครับ
What are you like? Thailand.
เราอยู่ thailand เหรอ
Thailand.
Welcome to Olivia Sydney Channel ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทย
Look. Dutch.
เรามาเปิดคลิปประเทศไทยคลิปแรกที่เขาใหญ่ค่ะ
Oh! Look! Your turn.
ทุกคน
Your turn.
คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเดี๋ยวออยบอกก่อนวันนี้คือวันที่ 31 นะคะ เป็น New Year Eve นะคะ เราไม่ได้มาเคาน์ดาวน์ที่ประเทศไทยเนี่ย มานานมากอะประมาณ 10 กว่าปีแล้วอะทุกคน เราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ เพราะเรามีผู้สนับสนุนนั่นเองนะคะ เป็นเฮียเอกนะคะ กับพี่เปิ้ลนะคะ แล้วก็ป๊าป๊า นะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปป๊าป๊าก่อน หากใครจำป๊าป๊าได้จาก EP ประเทศไทย หลับอยู่นะคะ คลิปเขาใหญ่คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบคน local เขาใหญ่นะคะว่าถ้าเกิดเราต้องการหนีความวุ่นวายเนื่องจากเป็น New Year Eve นะ คนเยอะมาก แล้วเราจะไปเลือกทานอาหารทำอะไรบ้างนะคะ เรามาอยู่เป็นระยะเวลา 3 วันค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวตามไปดูนะ นี่ไงทุกคนวิวเขาใหญ่นะคะ สวยไหม อันนี้ป๊าป๊าจาก EP ที่พัทยานะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 6 โมงเย็นค่ะ แล้วเราก็ book ร้านอาหารอิตาเลียนไว้นะคะ ที่อยู่ที่เขาใหญ่ค่ะเราจะบอกว่ามันเป็นร้านที่แบบร้านลับนะทุกคนเพราะเขาไม่มีการโปรโมทไม่มีโซเชียลไม่มีอะไรทางนั้นเลย เพราะฉะนั้นอย่างที่ออยบอกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบอยู่อย่าง local เขาใหญ่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูนะคะ ร้านชื่อว่าเทอราโนค่ะ สวยนะ ร้านสวยเลยนี่เป็นเมนูแนะนำนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะคะ ว้าว บรรยากาศดีมาก และนี่คือผู้สนับสนุนของเราอย่างเป็นทางการนะคะ พี่เปิ้ลค่ะ
อเล็ก อันนี้อะไร
แล้วก็เฮียเอกยังไม่ได้ถ่ายเฮียเอกผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรานะคะเฮียเอกเองอเล็กนี่เราอยู่
Morgan.
เล็กฮัลโหลหน่อย
ที่ไหน
อเล็กเอาวินมาถ่ายรูปกับ
นี่ฮัลโหลหน่อย
Hello.
โอลิเวียอะไร
Olivia, welcome to Olivia Channel. Ni No. Woke up! Woke up!
จากที่เขากินกันอยู่สงบสงบนอกจากบรรยากาศดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาหารเขานะคะ ทานได้หรือเปล่าเป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ แต่ว่าไม่มีพิซซ่านะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าอิตาเลียนของเขาเนี่ยเป็นยังไงและรสชาติเป็นยังไงนะคะ เราสั่งเป็นผักขมอบชีสค่ะทุกคน นี่เป็นรวมมิตรไส้กรอกค่ะทุกคน
ดู local เลยนะรวมมิตรไส้กรอก
จะบอกว่าสำหรับใครนะคะที่มาแล้วพกเครื่องดื่มมานะคะ ที่เป็นไวน์นะเขาคิด ขวดละ 300 บาทค่ะทุกคนก็ถือว่าโอเค ถ้ามีไวน์ดีๆมาอะไรเงี้ยก็ถือมาเปิดได้เลย แต่ว่าเขาก็มีไวน์ขายที่นี่นะคะ แล้วก็มีเบียร์ อะไรเงี้ยขนมปังกระเทียม แล้วก็ซุปค่ะทุกคน ซุปผักโขม อันไหนให้คุณอาชม เอ้ยชิม
ผม
mushroom soup
ก็ครีมมี่
แต่ไม่ใช่ทรัฟเฟิลนะ
กบครับ ไฮไลท์ครับ
ค่ะ
ขากบทอด
ขากบเป็นอาหารอิตาเลียนเหรอคะ
herb อันนี้เป็นมิกครับ
ขากบค่ะทุกคน กบอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้
เพื่อนกินเนื้อป่ะ เพื่อนกินหมู กบภูเขากบภูเขา กบเลี้ยงครับกบเลี้ยงกบเลี้ยงตัวใหญ่ เผ็ดไหม ยังไงปะ
อร่อยป่ะคะป้า
กินกับสมุนไพรกินกับสมุนไพรใช้ได้ใช้ได้
อาหารอิตาเลียนในเขาใหญ่คือเยอะใช่ป่ะคะเฮเอก
เยอะครับ เยอะมาก
เยอะมาก
คาเฟ่อิตาเลียน เต็มไปหมด
แต่มันก็เหมาะเนาะใช่ป่ะคะเหมาะกับเขา
ก็เหมาะกับบรรยากาศเนาะ
ใช่ ต้องชิมผักโขมอบชีส
เอาเว้น เอาเว้น
มันอร่อยของมันอยู่แล้วแหละคือกินที่ไหนก็อร่อยอยู่แล้วว่าร้านไหนทำผักโขมอบชีสไม่อร่อยคือไม่ต้องไปกิน <laughs> โอ้อันนี้เป็น soft shell crab ค่ะปูนิ่มสลัดค่ะทุกคน อันนี้จะเป็น signature สลัดของเขานะคะ
น่าเป็นซอสเหลาๆนี้แน่เลย
ชื่อว่าไก่งวงใช่ป่ะคะ
ไก่ทอดเขาบอกเป็นเนื้อไก่เราสั่ง
อ๋อไก่ทอดเหรอ คาโบนาร่า Good morning ทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ แล้วก็ Happy New Year นะคะ ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตื่นเช้ามาแล้วก็หาคาเฟ่ทานนะคะ แล้วก็เราเลือกมาทานร้านบูโคลิกนะคะ เขาบอกว่าปกติมันยุ่งมาก แต่วันนี้เรามาในวันที่เขาไม่ยุ่งนะคะ อย่างที่ออยบอกว่าคลิปนี้นะคะ เราจะมาทานร้านที่ปราศจากความวุ่นวายนะคะ ทุกคน บรรยากาศร้านเขาสวยอยู่นะแบบร่มรื่นนะคะ เขียว ร้านนี้นะทุกคนนี่ บูโคลิก
โต๊ะยาวดีกว่า
หอมกาแฟนะคะ
เอาเป็นกาแฟ
นั่งโต๊ะยาวนะคะทุกคน ส่วนคุณอาวินนะคะ แต่เช้า อาหารเช้าของอาวินคือเค้กนะคะ แล้วทำของเขาพังหรือเปล่าลูก นะ
ได้เขาเขียนว่าได้
สำหรับเด็ก
ให้เด็ก
แต่กงรุดกงนั่งนิ่งเลยดูวิว
อากงรออาหารอยู่
กงดูวิวอยู่เนี่ย
บรรยากาศดีนะคะทุกคนนี่น่ารักมุมถ่ายรูปเยอะมาก โอเคทุกคนเมื่อกี้ที่ออยถ่ายนะคะ ก็คือคนเริ่มทยอยเข้ามาเยอะมากก็คือเขา popular มากนะคะ ถ้าจะแนะนำนะคะให้มาที่นี่ก่อน 10 โมงเช้านะคะ เพื่อที่จะได้โต๊ะนะคะ แล้วก็ไม่เจอความวุ่นวายนะคะ อย่างที่ออยบอก พอเรามีความวุ่นวายเราก็จะหนีอะค่ะทุกคนแต่ก่อนไปนะคะ ที่นี่เขาจะมีเหมือนกับเป็นมินิ สวนสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันคืออะไรนะคะธีมคาเฟ่เขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิ มีการให้ฟีดสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ไหนเต่าอยู่ไหนอเล็ก you like it? อเล็กมาดูนี่นี่นี่
Turtle จริงด้วย นั่นน่ะ turtle อยู่นั่นน่ะ
ไก่เข้าไปแดก turtle แล้วนะ
ไก่ก็อ้วนมากอะเป็นในนี่แล้วอะ
มันนี่ตัวนึง
แคนการูแล้วอะ
ทำอย่างนี้นั่นนี่ไงเขารออยู่แล้ว
เมื่อกี้เราออกจากคาเฟ่มานะคะ แล้วเราก็ออกมาทานก๋วยเตี๋ยวทานเลยนะคะ เพราะว่าอย่างคาเฟ่เมื่อกี้เนี้ยมันก็ดีสำหรับคนที่อยากกินกาแฟแล้วก็เอาบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเพชรค่ะทุกคนก็เหมือนเดิมนะคะ จริงๆร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้มีช่วงยุ่งทั้งแบบว่าที่แบบตุ้มๆอ่ะมันจะแบบคนมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าเขาขายก๋วยเตี๋ยวอะไรนะคะ
เล็กยำแบบบ้านๆ
ถ่ายไหมอะ
เอาลูกชิ้นปลาก็บอกเขาได้
โอเค อิ่มแล้วนะคะทุกคนแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับที่พักก่อนนะคะ อร่อยนะคะ แล้วก็ถูกมากชามละ 40 บาทเองทุกคนลองมาทานดูนะคะ คนเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ยุ่งนะคะ การันตีว่าไม่ยุ่งในทีเดียวแต่คนเข้ามาเรื่อยๆ ต้มยำเขาปรุงมาแล้วอะแบบว่าอร่อยรสชาติดี หลังจากที่เรากลับไปพักผ่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาหากาแฟดื่มอีกแล้วนะคะ คือกินทั้งวันเป็นทริปกินเลยนะคะ ก็อยู่ที่คาเฟ่ HOL Cafe ค่ะทุกคนอ๋อ Hall Cafe เปลี่ยนชื่อให้เขาตลอดเฮเอกกับพี่เปิ้ลบอกว่ากาแฟที่นี่โอเคนะคะ ที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ทานมาที่ดื่มมาในเขาใหญ่นะคะ เดี๋ยวไปพิสูจน์พร้อมๆกัน คนเยอะมากนะคะ ตอนนี้ไม่มี โต๊ะเต็มใช่ไหมคะ อร่อยนะเนี่ยอาร์ต
อร่อยเหรอ
อร่อยอ่ะลองกินดูอ่ะ อร่อยเนาะ ใช้ได้
แฟร์ดีอ่ะ
กาแฟดีใช่ป่ะอ่ะ
คนละเรื่องกับเมื่อเช้า
คนละเรื่องกับเมื่อเช้า เราเดินทางกันมาถึงที่โบนันซ่านะคะ พาเด็กๆมาดูสัตว์นิดนึงค่ะ แต่ว่าอเล็กเขาหลับไปแล้วนะคะ ก็จะมีอาวินนะคะ ที่ตอนนี้happy มาก
เขาอยู่ไหนกัน
อยู่ไหน อยู่ไหน
โบนันซ่า
Zoo.
ซู ซูอะไร
Bolensa.
โบนันซ่า กินแครอทอีกแล้วเหรอ
มันดูเหนื่อยเหนื่อยไว้ตัวเนี้ย
ขนร่วงหรือว่า
ตัวนี้มันดูเหนื่อยอ่ะ เอาเว้นเอาไหม
No.
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันกินแครอทอีกแล้วอะอาวิน
ตัวนี้กินไปยัง
มันกินเหมือนกระต่ายเลย
กินไหมครับ
แล้วมันทำอะไรนั่นอ่ะ
ผสมพันธุ์
One time a giraffe licked my hand off.
อะไรนะ
One time a giraffe licked my hand.
รอเมื่อไหร่ที่ไหน
I don't know why.
ทำไมนะ
I forgot. A giraffe licked my hand before. A giraffe licked my hand.
Where? ลิ้นยาว
เห็นนะ มันจะเอาทั้ง
โหเขาเคี้ยวกรอบมากเลย
เดี๋ยวให้เขาเอาทั้งออกมา พายวัน นี่ไง ให้เขาเอาลิ้นล้วบเข้าไป
ขนตางอนมากเลยอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ย
เห็นไหม
เขาหิวนะเนี่ยตอนนี้นะคะออยมาที่ทางผ่านจากโบนันซ่าเมื่อกี้นะคะเป็นที่หลวงพ่อทวดนะคะประดิษฐานอยู่องค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่เขาบอกกันนะคะก็แวะไหว้นะคะแต่ว่าออยไม่ได้ไปไหว้องค์ใหญ่เพราะว่าออยเห็นมีพระหลวงพ่อทวดเป็นปางนาคปกนะคะดูสวยงามมากเลยอะทุกคนถ้าเกิดใครผ่านมาก็แวะมาไหว้กันเนาะลืมถ่ายทุกคนคือหิวมากเหนื่อยมากวันนี้ผจญภัยทั้งวันนะคะ
นี่ก็ signature
ก็ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะเพราะอาหารอร่อยทุกอย่างเลยค่ะทุกคนร้านนี้แนะนำ
หิว
แกงเขียวหวานทุกคนอันนี้คือลืมถ่ายค่ะอร่อยมากต้มยำปลาทูแม่กลองอันนี้น้ำพริกไข่ปูน่าทานมากทุกคนหมดไปแล้วอันนี้ก็เหลือแต่ซากขอโทษค่ะนี่ไง
ต้มยำปลาทูแม่กลอง
rabbit ตัวเบลิ่มเลย
เดินเข้าไปดูฟาร์มไง เดินก็เป็นฟาร์มนี่ไงขี่จักรยานอวิน
อ๋ออาวินยังขี่ไม่เป็น
มีไบค์
หลังจากทานดินเนอร์เสร็จนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาที่ Mid Winter นะคะก็มาดูมี Night Market นะคะแล้วก็มี Mid Winter Farm นะคะตอนนี้สภาพไม่ไหวแล้วคือลากตั้งแต่เช้า เหนื่อยมากกิจกรรมแน่นมากทุกคนแต่คือถ่ายให้ดูอย่างละนิดนิดนิดนะคะที่เรามาช่วงนี้เพราะว่ามันไม่ร้อนเนาะแดดมันไม่ร้อนมันกำลังดีอะเหมือนตอนที่เราไปโบนันซ่ามันแบบแดดไม่ร้อนนะคะเด็กๆก็ happy อะไรอย่างเงี้ยร้านขนมขายนะเต็มไปหมดเลยทุกคนน่ารักอะ Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่3นะคะที่อยู่ที่เขาใหญ่นะคะก็เดี๋ยวจะปิดคลิปนะคะด้วยคาเฟ่สำหรับวันนี้นะคะออยอยู่ที่ร้านเวนเซลค่ะเวนเซลนะคะเป็นฟาร์มผักออร์แกนิกนะคะที่ขึ้นชื่อมากๆเลยในเขาใหญ่นะคะแล้วก็มีคนดังนะคะมาทานที่นี่เยอะมากๆเลยแล้วก็รีวิวนะคะเขาดีมากๆเหมือนเมื่อกี้ที่อ้อยถ่ายไปนะคะเขาจะมีแปลงผักเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นผักทุกอย่างที่เราทานที่นี่เนี่ยจะเป็นผักออร์แกนิกค่ะทุกคนและบรรยากาศนะดีมากเพราะว่าติดริมเขาค่ะทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ อาหารที่อ้อยถ่ายไปเมื่อสักครู่นะคะ ดีทุกจานเลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสลัดนะคะ หรือว่าข้าวผัดนะคะ กาแฟที่นี่ก็โอเคเลยค่ะ ทุกคนแนะนำนะคะ เดี๋ยวสำหรับใครนะคะที่มาเขาใหญ่บ่อยๆนะคะ แล้วก็อยากจะคอมเมนต์แนะนำสถานที่ดีๆนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็หวังว่าคลิปเขาใหญ่ของออยนะคะ จะเป็นคลิปที่ทำให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูแล้วเป็น guideline ที่จะมาเที่ยวเขาใหญ่แล้วก็ปราศจากความวุ่นวายนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ Olivia Sydney Channel ด้วยนะคะทุกคน bye.